ไฮไฮสวัสดีค่ะ อยู่กับเมย์เหมือนเดิม วันนี้อากาศยังครึ้มอยู่นะ แต่จะให้มาดูทะเลหมอก เห็นหมอกไหมว่ามันสวยมาก นี่เมย์จะพยายามซูมให้ดูนะ ซูมเท่ากับกล้อง iPhone เครื่องนี้จะทำได้เลยนะ คือมันสวยมาก เมย์อยู่แถวบ้านนะ borkenes นู่นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะโหดูนกบินแบบได้จังหวะ คือหมอกมันสวยมาก มันค่อนข้างที่จะครึ้มนะ เพราะว่าฝนตกแต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะ อยากจะให้เห็นหมอกคือมันสวยมาก ดูนกบิน ให้ดูนกบินคือธรรมชาติจริงๆเลยนะเนี่ย นู่นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะ อยู่แถวบ้าน borkenes นะ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นสัมผัสธรรมชาติจริงๆ ฝั่งนู้นจะเป็นนกนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นกันเนาะ นี่คือซูมที่สุดแล้วนะ หมอกคือมันสวยมากเลยนะ ทะเลวันนี้ค่อนข้างจะอึมครึมหน่อย ดูฝั่งนู้นดูหมอกฝั่งนู้นคือสวยมาก บรรยากาศกับธรรมชาติบ้านๆนะ จะได้ยินเสียงนกกันใช่ไหม นกร้อง ฝั่งนู้นคือสวยมากเลยนะ หมอกคือสวยจริงๆ มันไม่มีฝนนะ แบบตกแบบโปรยๆอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เย็นมาก แต่ว่าบรรยากาศมันคือดีมาก คือไม่อยากเห็นคนเดียว อยากให้เพื่อนๆเห็นด้วย อยากให้เห็นหมอกฝั่งนู้นคือมันสวยมาก เมย์ถ่ายทีเดียวเลยนะ ไม่ตัดต่อคลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้ คืออยากให้เห็นต่อเนื่องเลยว่าหมอกมันสวยนะ นู่นเวิ้งตรงนู้นก็หมอกก็สวย เก็บบรรยากาศหมอกทะเลแถวบ้านมาให้ดูนะ ไม่ได้ลงคลิปยาวหลายวันแล้ววันนี้เอาคลิปหมอกมาให้ดูแล้วกันเนาะ เป็นความเปลี่ยนแปลงของวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ